ท่านสาธุชนทั้งหลาย การบรรยาย วิสุทธิมรรคในวันนี้ จะได้เริ่มบรรยาย วิสุทธิมรรคในนิเทศที่3คือปัญญานิเทศ ซึ่งเป็นนิเทศสุดท้ายแห่งคัมภีร์วิสุทธิมรรค การบรรยายวิสุทธิมรรคนี้ ชื่อของคัมภีร์นั้น ได้ บ่งชัดแล้วว่า เป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ ถ้าเราจะอุปมาว่าการศึกษาหรือการปฏิบัติตามคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคนั้น ก็คือการดำเนินไปสู่ความบริสุทธิ์หมดจดทางจิตใจ ก็ไม่ผิด ถ้าการปฏิบัติหรือการศึกษานั้น เป็นเรื่องที่จะไปสู่ความบริสุทธิ์หมดจดแล้ว เราก็ได้เดินทางมา ถึงกึ่งทาง ของทางเส้นนี้ เพราะว่าเราได้ศึกษาในสมาธินิเทศจบลงไป ทั้งหมดทั้ง40วิธี ปัญญานิเทศ ซึ่งเป็นนิเทศสุดท้ายอันเป็นเรื่องของปัญญานั้น ถือเป็นการชำระจิตให้บริสุทธิ์ในขั้นสุดท้ายตามหลักของพระพุทธศาสนา ว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา หมายถึงว่า ถ้าเมื่อใดเรายังไม่มีปัญญาเกิดขึ้นเมื่อนั้นก็ยังไม่บริสุทธิ์ ต่อเมื่อใดมีปัญญาเกิดขึ้นเมื่อนั้นจึงจะสามารถ ปฏิบัติตนไปสู่ความบริสุทธิ์ได้ ปัญญาซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะ ทำให้เราบริสุทธิ์นี้ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจว่าปัญญาในพระพุทธศาสนานั้นคืออะไร อะไรที่เรียกกันว่าปัญญา เพราะปัจจุบันนี้ เราจะได้ทราบและได้ยินบ่อยๆทั้งในทางเสียงและในทาง อักษร คือการอ่าน เราจะพบคำว่าปัญญาชนหนาหูขึ้น และคำว่าปัญญาชนนั้นเราหมายถึงคนที่มีการศึกษาระดับสูงถึงขั้นอุดมศึกษา เราก็สมมุติกันว่าบุคคลประเภทนี้เป็นปัญญาชน คือเป็นคนที่มีปัญญา ชื่อคือคำว่าปัญญาชนนั้นเป็นชื่อที่ไพเราะอยู่ แล้วก็หลายท่านด้วยกันก็ใช้ด้วย ความภาคภูมิใจ คนที่มีปัญญานั้นในทางโลกเราเรียกกันว่าปัญญาชน ปัญหาจึงมีว่า ปัญญาที่ชาวโลกเราเข้าใจนั้น เป็นปัญญาประเภทไหน จะเหมือนกันกับปัญญาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้หรือไม่ เพราะว่าเรื่องของปัญญานั้นเป็นเรื่องที่สูงส่งเป็นเรื่อง ของความบริสุทธิ์หมดจด ของจิตใจ ในสมัยก่อนนั้น เราได้ใฝ่ฝันกันว่า คนเราจะเจริญได้หรือแม้แต่หมู่ชนใดจะเจริญรุ่งเรืองได้ หมู่ชนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีปัญญา ทุกคนก็ขบคิดกันว่า เราจะได้ปัญญานี้มาเป็นมรดกของชุมชนหรือของประเทศแต่ละประเทศเนี่ยได้อย่างไร หลายๆท่านก็บอกว่า เราจะได้ปัญญามาต้องอาศัยการศึกษา การศึกษาเท่านั้นที่จะทำให้คนเนี่ยเกิดปัญญาขึ้น และเมื่อคนมีปัญญาแล้ว ชุมชนนั้นก็พ้นจากความป่าเถื่อน ชุมชนนั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนจะใช้เหตุผลในการวินิจฉัยและแก้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น แต่ทั้งๆที่ทั่วโลกได้ทุ่มเทในเรื่องการศึกษากัน ปรับปรุงการศึกษาให้เจริญก้าวหน้ามาเป็นเวลาศตวรรษ ทั้งๆที่เป็นเวลาเป็นศตวรรษศตวรรษจนกระทั่ง สถาบันการศึกษาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้สังคมมนุษย์หรือโลกมนุษย์เนี่ยมีความร่มเย็นเป็นสุขได้ กลับตรงกันข้าม การเบียดเบียนกันการฆ่ากันกลับรุนแรงหนักขึ้นกว่าคนที่ขาดปัญญาเหมือนอย่างในสมัยก่อน สมัยที่โลกเรายังไม่เจริญ ปัญญาของคนมีน้อย ก็ยังก่อความเดือดร้อนให้ แก่สังคมมนุษย์ไม่น้อยเหมือนกัน เช่นอย่างการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเนี่ย ในสมัยนั้นอุปกรณ์ต่างๆก็ยังมีน้อย แต่ถึงกระนั้นคนในสังคมก็ยังมีการฆ่ากัน ถ้าเราศึกษาดูประวัติศาสตร์ในบางเรื่อง เราจะเกิดความทึ่งใจว่า ทำไมคนในสมัยก่อนเนี่ย จึงได้ใช้สติปัญญาของตนเอง ไปในทางเบียดเบียนกัน แล้วก็การเบียดเบียนกันครั้งนั้นก็ไม่เจริญเหมือนอย่างในสมัยปัจจุบันนี้แต่ถึงกระนั้นก็ทำกันได้อย่างกว้างขวาง เช่นถ้าเราศึกษาเรื่องเจงกิสข่าน เจงกิสข่านเนี่ยอยู่ในเมืองจีน แต่แกทำยังไงถึงได้อพยพยกกองทัพไปตีถึงยุโรปได้ ทั้งๆที่ในสมัยนั้นไม่มีเครื่องบินข้ามน้ำข้ามทะเลเหมือนอย่างในปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเนี่ยเราข้ามมหาสมุทรมาฆ่ากันมันก็ไม่อัศจรรย์แต่ในสมัยก่อนข้ามมหาสมุทรไปฆ่ากันได้เนี่ยเป็นเรื่องของความอัศจรรย์ ว่าทำไมถึงได้ใช้ความภาคเพียรกันถึงขนาดนี้ ญาตราทัพกันไปทางไหน ไปฆ่ากันถึงได้ทางยุโรป ตีไปเรื่อยอเล็กซานเดอร์มหาราช ก็ตีมาได้จนกระทั่งถึงแผ่นดินอินเดีย นั่นจากกรีกมาอินเดีย ซึ่งก็ต้องใช้การเดินทัพสมัยนั้นก็คือการเดินเท้าอย่างดีก็ใช้ ม้าใช้ช้าง ลาต่างเหล่านี้มาเป็นอุปกรณ์แต่ถึงกระนั้นก็ฆ่ากันได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของปัญญานั้น เราจึงน่าจะได้ศึกษากันให้ถูกต้องว่า ปัญญาเนี่ยคืออะไร และจากการที่เราเห็นว่าการศึกษาเท่านั้นที่เป็นเหตุให้คนมีปัญญา คนมีการศึกษาก็เลยสำคัญว่าตนเองเป็นปัญญาชนคนที่ไม่มีการศึกษาก็เท่ากับเป็นอันธชน คือเป็นคนมืดคนบอดไปหรือเป็นอนารยชนเป็นคนป่าเถื่อน คนไหนที่ไม่มีการศึกษากลายเป็นคนป่าเถื่อน แต่ถ้าเรานึกย้อนไปถึงบรรพบุรุษของเราดูบ้างว่า บรรพบุรุษของเราเนี่ยนึกย้อนจากนี้ไปประมาณ60 ปี บางท่านไม่ได้เรียนหนังสือ จากนี้ไป60 ปีไม่ได้เรียนหนังสือแต่ท่านที่ไม่ได้เรียนหนังสือนี่แหละ ได้สร้างความเจริญแก่วงตระกูลทำประโยชน์แก่ชาติ มาตามลำดับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ อย่างดีก็เซ็นชื่อได้ หรือบางทีก็อ่านออกเป็นบางตัว ในชีวิตอาตมาเองก็ยังพบผู้ที่อ่านหนังสือไม่ออกมากในสมัยที่เป็นเด็ก และจากการที่ได้พบท่านผู้ใหญ่ที่อ่านหนังสือไม่ค่อยจะออกเนี่ย เราเป็นเด็กเราก็มีเงินไปซื้อขนมกินที่โรงเรียนทุกวันทุกวัน ด้วยการรับจ้างอ่านหนังสือให้คนแก่ฟัง หนังสือวัดเกาะนี่อ่านเกือบจะทุกเรื่อง พอตอนค่ำๆเราก็นอนอ่านหนังสือให้คนแก่ฟัง แต่จากการที่ได้อ่านหนังสือเราก็ได้สตางค์ไปรับทานขนม ในชีวิตอาตมาเองยังมีผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่รู้หนังสือแยะเหมือนกัน ปัจจุบันนี้หลายท่านก็ บอกยังเซ็นชื่อไม่ได้ แต่เรามาเทียบดูในด้านของคุณธรรม และความสามารถของบุคคล จากคนที่ศึกษามีปริญญา กับบรรพบุรุษของเราซึ่งไม่มีปริญญา สมรรถภาพในการทำงาน คุณธรรมในใจแตกต่างกันมาก เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องขบคิดกันว่าการศึกษาเท่านั้นหรือที่ทำให้คนเป็นปัญญาชน พระราชหัตถเลขาของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีตอนหนึ่ง ที่ระบุถึงเรื่องนี้ไว้ มีไปถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวโรรส ในสมัยนั้น ได้ทรงปรารภถึงเรื่องนี้ ว่า คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือนั้น จะกล่าวว่าเป็นคนป่าคนเถื่อนหาได้ไหม หรือคนที่เรียนหนังสือมีความรู้มากจะกล่าวว่าเป็นคนที่เป็นอารยชนก็ไม่ได้ เพราะบางคนที่มีความรู้มากกลับใช้ความรู้มากนั้น ไปทำความชั่วได้มาก คือคนที่ฉลาดมากรู้มากก็ทำความชั่วมาก คน ที่รู้น้อยหรือไม่รู้อะไรเลยแม้จะทำความชั่วก็ไม่รุนแรงไม่หนักหนาจนเกินไปนัก เพราะฉะนั้นจึงขอให้ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าเนี่ย ทรงเอาพระทัยใส่ ต่อการที่จะสอนศีลธรรมแก่เด็ก โดยเฉพาะกุลบุตรที่ศึกษาอยู่ในชั้นประถม ควรที่จะได้ศึกษาจริยศึกษาควบคู่กันไป ถ้าคนขาดศีลธรรมหรือจริยธรรมแล้ว ก็จะเป็นอันตรายแก่สังคมอย่างยิ่ง ข้อนี้เป็นพระราชดำริที่ได้เห็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น จากผู้รากมากดีทั้งหลายหรือจากลูกท่านหลานเธอที่ไปเรียนทางยุโรป ว่าไปประพฤติตนในทางเสื่อมเสีย ขาดคุณธรรมขาดศีลธรรม ไม่รักชาติบ้านเมืองของตน ไม่รักเกียรติวงศ์ตระกูล จึงได้ดำริที่จะต้องสร้างคนไทยใหม่ คือแทนที่ในชาติของเราจะให้แต่การศึกษาถึงวิทยาการต่างๆเพียงประการเดียว เราควรจะให้จริยธรรม คือคุณธรรมอันดีงามนั้นควบคู่กันไปด้วย เพราะจริยธรรมนั้นย่อมจะควบคุมคนให้อยู่ในร่องในรอย แม้จะมีสติปัญญาก็คงจะไม่ใช้ปัญญาไปในทางนอกเรื่องนอกราว หรือไปในทางก่อความเดือดร้อนวุ่นวายดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ฉะนั้นจึงได้ทรงเน้นให้สนพระทัยในเรื่องของ จริยธรรมให้มาก แต่จากนั้นมาเราก็มีหลักสูตร ซึ่งถือว่าเป็นหลักการศึกษาแขนงหนึ่งในการศึกษาของชาติก็คือจริยศึกษา เราจะศึกษาในเรื่องใดก็ตามจริยศึกษาเป็นแขนงหนึ่งของชาติ แต่ถึงกระนั้นเราก็น่าจะติดตามศึกษาดูว่า จริยศึกษาที่เป็นหลักการศึกษาของชาตินั้น ได้สร้างคนในชาติของเราให้มีบุคลิกลักษณะขึ้นมาอย่างไร คนไทยเป็นคนมีคุณธรรมดีขึ้นไหม มีการศึกษาดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณธรรมในใจมีมากน้อยแค่ไหน บุคลิกเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าศึกษากัน เพราะการศึกษาเป็นทางที่จะเพาะปลูกปัญญาให้เกิด คนมีปัญญาถ้าขาดจริยธรรมควบคุมคู่กันไปแล้ว ปัญญานั้นก็เสมือนหนึ่งกับมีดสองคม ซึ่งอาจจะเฉือนตัวเองก็ได้อาจจะเฉือนคนอื่นก็ได้ ดังที่เราได้ทราบกันอยู่ในปัจจุบันนี้ และความเดือดร้อนวุ่นวายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ก็เกิดมาจากคนที่อวดอ้างว่าเป็นปัญญาชนทั้งนั้น ที่ทำให้เดือดร้อน ส่วนตาสีตาสาที่อ่านหนังสือไม่ออกนั้นก็ก้มหน้าทำมาหากิน เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป ไม่ได้ก่อปัญหาอันใดให้เกิดขึ้น เราน่าจะได้ศึกษากันดูว่า ปัญญาตามหลักของพระพุทธศาสนานั้นคืออะไร และลักษณะของปัญญานั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าทุกท่านนั้นย่อมจะ มีความต้องการปัญญาด้วยกันทั้งนั้น เพราะปัญญาเนี่ยเป็นรัตนะของนรชน พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสแล้วว่าปัญญาเสมือนหนึ่งดวงแก้ว เหมือนกับเป็นรัตนะประจำชีวิตของแต่ละคนเนี่ย ใครก็ตามถ้าหากว่ามีปัญญาแล้ว ย่อมจะนำชีวิตไปสู่ความเจริญได้ หรือย่อมจะบรรลุถึงซึ่งความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ถ้าเป็นคนมีปัญญา เราอยากได้ปัญญา แต่เราก็ต้องศึกษาดูว่า ปัญญาที่เราได้มานั้น มันเป็นปัญญาแท้หรือปัญญาเทียม หรือปัญญาปลอม เราก็ต้องศึกษากันดูให้ดี เพราะถ้าปัญญาที่ได้นั้นไม่ใช่ปัญญาที่แท้แล้วมันกลายเป็นปัญญาปลอมปัญญานั้นก็จะช่วยอะไรเราไม่ได้ที่ว่าปัญญานั้นย่อมจะนำสัตว์ไปสู่ความบริสุทธิ์นั้นก็ไม่สามารถที่จะบริสุทธิ์ได้เพราะไม่ใช่ปัญญาที่แท้ ใน ปัญญานิเทศเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านพุทธโฆษาจารย์ที่ท่านได้รจนาคัมภีร์วิสุทธิมรรค อันเป็นการย่อพระไตรปิฎกลงไว้ในศีลนิเทศสมาธินิเทศปัญญานิเทศเนี่ย ท่านจึงได้เน้นถึงเรื่องนี้ ว่า ปัญญาเนี่ยคืออะไร ท่านตั้งเป็นคำถามประเภทกเถตุกัมมยตาปุจฉาไว้ ทั้งหมด6ข้อด้วยกัน ท่านตั้งปัญหาถามว่าอะไร ชื่อว่าปัญญา นี่เป็นข้อที่หนึ่งอะไรชื่อว่าปัญญา กเถตุกัมมยตาปุจฉาข้อสอง ที่ชื่อว่าปัญญานั้นเพราะอัตถว่ากระไร ประการที่สามปัญญานั้นมีลักษณะและรส และความปรากฏและประทับฐานเป็นอย่างไร สี่ปัญญานั้นมีกี่อย่าง ห้า จะต้องเจริญอย่างไร หก การเจริญปัญญานั้นมีอานิสงส์อย่างไร คือมีประโยชน์อย่างไรอันเป็นข้อสรุปในข้อสุดท้ายของคำถาม ซึ่งทั้งหกข้อนี้ เราจะได้ศึกษาไปตามลำดับเพื่อความเข้าใจว่าปัญญานั้นคืออะไร ปัญหาแรกนี้ที่เราจะต้องศึกษากันนั้นก็คืออะไรที่เรียกว่าปัญญา ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหา อะไรเป็นปัญญาเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะทั่วๆไปนั้นเข้าใจว่าคนไหนก็ตามที่มีความรอบรู้ในเรื่องราวต่างๆเรามักจะเรียกว่าคนนั้นเป็นคนมีปัญญา ซึ่งความจริงความรู้บางอย่างนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยปัญญาเลยก็รู้ได้ แต่ความรู้บางอย่างต้องอาศัยปัญญาจึงจะรู้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรียกว่าปัญญาเนี่ย ท่านจึงบอกว่าปัญญาเนี่ยมีหลายๆอย่าง แล้วก็ มีประการต่างๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะ แก้ความว่าอะไรที่เรียกว่าปัญญาเนี่ย ให้แจ่มกระจ่างแล้ว ท่านก็บอกว่า หมายถึง วิปัสสนาญาณอันสัมปยุตด้วยกุศลจิต ชื่อว่าปัญญา วิปัสสนาญาณอันสัมปยุตด้วยกุศลจิตเรียกว่าปัญญา ซึ่งอันนี้อาจจะสูงไป ในทัศนะของชาวบ้าน คำว่าปัญญา คือวิปัสสนาญาณอันสัมปยุตด้วยกุศลจิต คำว่าวิปัสสนาญาณเนี่ยหมายถึงญาณที่รู้แจ้ง หมายถึงความรู้แจ้งแทงตลอดในรูปนาม ประกอบกับ มหากุศลจิต คือต้องประกอบกับมหากุศลจิตด้วยคือต้องประกอบด้วยจิตที่ดีที่เป็นมหากุศลด้วย จึงจะชื่อว่าปัญญา นั้นวิปัสสนาญาณเนี่ยที่ว่าญาณคือความรู้แจ้ง ถ้าถามว่ารู้แจ้งในอะไร ในธรรมะใช้คำว่านามรูป เพราะว่าเป็นสภาวะปรมัตถธรรมรู้แจ้งในนามรูปก็คือรู้แจ้งในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นามรูปเนี่ยอยู่ที่ไหน นามรูปก็คือชีวิตเราทั้งชีวิตนี่เอง ความรู้แจ้งในชีวิตนี้ทั้งชีวิตนั่นแหละคือปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากหมายถึงว่าการศึกษาอันใดก็ตามที่ทำให้คนเข้าใจในความเป็นคนโดยแจ่มแจ้งแล้ว อันนั้นน่ะคือปัญญา ถ้าเรารู้จักตัวเราคือใครเข้าใจในชีวิตนี้โดยแจ่มแจ้งแล้ว และประกอบด้วยกุศลจิตนั่นน่ะคือปัญญา ถ้าเรารู้เรื่องอื่นแต่ไม่รู้เรื่องชีวิตของตนเองเลยก็ยังชื่อว่าเราเนี่ยยังไม่มีปัญญา ยังขาดปัญญาซึ่งอันนี้เราจะศึกษาได้จาก การศึกษาในปัจจุบันนี้ การศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเราศึกษารู้เรื่องราวต่างๆหลายๆเรื่อง รู้ศาสตร์ต่างๆหลายๆศาสตร์แต่ความรู้ในศาสตร์ต่างๆที่เรารู้นั้น เป็นความรู้ที่ทำให้เรานี้ห่างเหินจากความเข้าใจในชีวิตเนี่ยมากขึ้นตามลำดับ ท่านทั้งหลายจะพบ ปัญหาบ่อยๆ แม้แต่ผู้ที่มีการศึกษามาดีแล้ว ถ้าหากว่า เรามานึกถึงสภาพความจริงของชีวิตแล้ว เราจะทราบทันทีว่าเราเนี่ยไม่รู้อะไรเลย เหมือนกับคนไม่รู้อะไรเลยเป็นคนมืดมนหมดในเรื่องของชีวิตแต่ในเรื่องที่นอกตัวเราออกไป ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของดาราศาสตร์หรือแม้แต่ในเรื่องของจักรวาลอื่น เราอาจจะรู้ ถ้าเป็นเรื่องนอกตัวเราอาจจะรู้หมด แต่พอถึงเรื่องชีวิตของตนเอง เราไม่รู้เลยว่าชีวิตนี้คืออะไร และตัวเราที่เป็นสมบัติของเราแท้ๆเนี่ยมันเกิดมาได้อย่างไร อะไรเกิดก่อนเกิดหลัง และมันมีสภาพความจริงเป็นอย่างไร เวลาตายมันตายอย่างไรและจะไปเกิดที่ไหนต่อไปอีก เรื่องชีวิตอย่างนี้เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นจึงเสมือนหนึ่งว่าเราเนี่ยยังขาดปัญญา ในที่นี้ท่านจึงให้คำจำกัดความว่าอะไรคือปัญญาท่านจึงให้ความจำกัดความถึง วิปัสสนาญาณอันสัมปยุตด้วยกุศลจิต นั่นแหละจึงจะเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจในตอนนี้ว่า คำว่าปัญญาในที่นี้หมายถึงความรู้แจ้งแทงตลอด ในเรื่องของรูปนามหรือชีวิตของตนเองอย่างถูกต้องประกอบด้วยกุศลจิตคือจิตที่ ประกอบกับปัญญานั้นเป็นจิตที่ดีด้วยเป็นจิตที่เป็นกุศลด้วยอันนั้นชื่อว่าปัญญา ทีนี้ปัญหาข้อที่สองที่ว่าที่ชื่อว่าปัญญานั้นเพราะอัตถว่ากระไร ท่านแก้ว่าเพราะอัตถว่ารู้ทั่ว รู้ทั่ว คำว่ารู้ทั่วในที่นี้ รู้ทั่วอย่างไร ท่านบอกว่า ได้แก่ความเข้าใจ โดยประการต่างๆความเข้าใจโดยประการต่างๆเนี่ยเรียกว่ารู้ทั่ว หรือว่าการเข้าใจในประการต่างๆอันพิเศษไปจากความเข้าใจธรรมดาทั่วไป จากสัญญาและวิญญาณนั้น เรียกว่าปัญญา คำว่ารู้ทั่วเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าความรู้บางอย่างนั้นเรารู้ไม่ทั่ว รู้จริงแต่ว่ารู้เล็กๆน้อยๆอย่างที่เราพูดเป็นสำนวนสมัยก่อนนี่ว่ารู้แบบงูปลาปลา คือจะเป็นงูก็ไม่ใช่เป็นปลาก็ไม่เชิงรู้แบบงูงูปลาปลา เป็นความรู้ประเภทที่ไม่รู้ทั่ว การไม่รู้ทั่วเนี่ย เป็นอันตรายต่อความบริสุทธิ์เป็นอันตรายต่อคุณธรรมอย่างยิ่ง เพราะถ้ารู้อะไรไม่ทั่วรู้อะไรไม่จริง อาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่รู้นั้นคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดไป เวลานี้ที่ยุ่งยากกันบ่อยๆก็เพราะว่าเกิดมาจากคนรู้ไม่จริง รู้อะไรรู้ไม่ทั่วรู้ไม่จริง ถ้าหากว่ารู้ไม่ทั่วรู้ไม่จริงแล้ว เราไม่ใช้ความรู้อันนั้นออกไปก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ารู้ไม่จริงด้วยรู้ไม่ทั่วถึงด้วยแล้วยังอวดแสดงความรู้ด้วยอันนั้นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะว่าตัวเองรู้อะไรไม่จริงรู้ไม่ทั่วถึงและก็ใช้ความรู้ที่ไม่จริงที่มีอยู่ในตัวเองเนี่ยแสดงออกไปยิ่งจะเป็นอันตรายมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้อะไรแต่รู้ไม่ทั่วรู้ไม่จริงแล้ว ก็ไม่ควรที่จะแสดงความรู้อันนั้นออกไป ต่อเมื่อใดรู้ทั่วแล้วนะจึงจะไม่ผิดพลาด ทีนี้ที่รู้ไม่ทั่วนั้นน่ะรู้แบบไหนท่านบอกความรู้ประเภทที่เรียกว่ารู้ไม่ทั่วนั้นคือรู้แบบสัญญากับรู้แบบวิญญาณ รู้แบบวิญญาณ ปัญหาจึงมีว่ารู้แบบสัญญาเนี่ยรู้ยังไง รู้แบบสัญญาสัญญาเนี่ยแปลว่าความจำคนที่รู้แบบสัญญานั้นก็คือรู้แบบไปจำคนอื่นเข้ามา เช่นไปจำที่เขาเขียนมาไปจำที่เขาพูดมาไปจำที่เขาว่ามา แล้วตัวเองก็มาแสดงออก อย่างนี้เรียกว่า รู้ด้วยสัญญาคือมีแต่ความจำอย่างเดียวแต่ว่าไม่ใช่มีความรู้แจ้ง ในสิ่งนั้น อย่างเราไปอ่านหนังสือพบเราก็จำเอามาเราไปได้ยินใครเขาพูดเราก็จำเอามาแล้วเราก็เข้าใจเอาความจำจากการที่เราได้อ่านจากการที่เราได้ฟังเนี่ยมาเป็นความจริง เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ตรงกับความจริงที่ปรากฏ แม้แต่เรื่องที่ท่านไปรู้มา จะอ่านเรื่องในหนังสือพิมพ์ก็ดีในเอกสารใดๆก็ดีหรือจากการฟังคนพูดก็ดีบางทีท่านไม่ได้เรื่องจริงมา หรือบางทีมันมีเค้าโครงแห่งความจริงอยู่บ้างแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น มันจะต้องคลาดเคลื่อนกันไปไกลแสนไกล อันนี้เป็นความจริงถ้าเราได้ศึกษาแล้วเราก็จะพบว่าการรู้ไม่ทั่วก็คือรู้แบบสัญญาประเภทที่คอยจำเข้ามาบ้าง และเมื่อตัวเองจำเอามาบางทีก็จำมาผิด เมื่อจำมาผิดก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่ผิด เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เรารู้ด้วยสัญญาแล้วสิ่งนั้นอย่าวินิจฉัยลงไปว่า ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านทั้งหลายต้องใช้ปัญญาให้มาก เพราะคนถ้าหากว่ามีสัญญาแล้วเนี่ย เป็นคนทำอะไรผิดพลาดได้ง่าย จะเป็นคนเชื่อง่าย บางที ได้ยินเขาพูดก็เชื่อได้อ่านเข้าก็เชื่อว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีก็กลายเป็นบาปเป็นกรรมไปก็มี เพราะว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองได้ยินก็ดีสิ่งที่ตัวเองได้ฟังมาหรือได้อ่านมานั้นมันไม่เป็นความจริงบางครั้งก็ทำให้เรา